กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเป็นกีฬาทีม จะเห็นเวลาเขาพลาดอะค่ะเขาก็จะมาเย่แล้วก็ลุยใหม่ พลาดก็แตะมือกันแตะมือกัน แต่มันก็ไม่บอกว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกคนนี้ผิดอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นสังคมและวัฒนธรรมที่ควรจะเอากีฬารูปแบบแบบนี้ค่ะมาใช้ในการปรับปรุงในองค์กรที่จะไม่พยายามที่จะชี้หาแต่คนผิด กีฬาเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของคนที่อยู่ต่างศาสนามาอยู่ร่วมกันของคนที่มีความคิดในทางการเมืองไม่เหมือนกันก็มาอยู่ร่วมกันฐานะทางครอบครัวไม่เหมือนกันมาอยู่ร่วมกันด้วยกฎระเบียบด้วยวินัยของการฝึกฝนกีฬา ต้องขอบพระคุณท่านสมพรใช้บางอย่างอาจจะเป็นเพราะว่าท่านมีประสบการณ์ในการบริหารในระดับประเทศท่านก็สร้างเรียกว่าทัพนักกีฬามันมีความหมายมากสำหรับประเทศไทยเพราะว่าพอมีทัพนักกีฬาเนี่ยท่านสามารถที่จะเลือก the best of the best ของคนที่มาได้สร้างนักกีฬาเนี่ยไม่ใช่จากที่ใดที่หนึ่งมาจากทั่วประเทศมันทำให้นักกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยที่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขามีความหวังถ้าเขาซ้อมดีเขาเล่นดีโอกาสที่ท่านจะหยิบเข้ามาเป็นนักกีฬาทีมชาติในระดับเยาวชนยุวชนหรือในระดับประเทศเนี่ยมีโอกาสสูงมาก กีฬาทีมเนี่ยมันจะต้องอยู่รวมกันสไตล์ของวอลเลย์บอลเป็นการพัฒนากีฬาทีมที่ดีมากจะมีจังหวัดมีการรวมทีมกันตั้งแต่เด็กเล็กๆกีฬากลุ่มเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในกรุงเทพอยู่ที่ไหนก็ได้ที่เขาสามารถที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวไม่ต้องเดินทางการพัฒนากีฬาของวอลเลย์บอลเนี่ยพี่ว่าใช้ได้กับประเทศไทยในฐานะพี่เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วยให้การสนับสนุนเด็กต่างจังหวัดด้วยกันเลยที่ไหนก็ตามที่มีคนเล่นกีฬามันก็จะเป็นอะไรที่เกิดความร่วมมือร่วมใจกันเพราะกีฬาเนี่ยมันไร้ซึ่งเขตแดนมันไร้ซึ่งการเปรียบเทียบคนจนคนรวยก็อยู่ในทีมเดียวกันได้กีฬาทีมมันจะส่งเสริมให้เด็กเนี่ยมีวัฒนธรรมของการที่ทำงานร่วมกันเพื่อนทำผิดพลาดฉันทำดีฉันทำผิดพลาดเพื่อนให้อภัยไอ้แบบนี้คือการสร้างเยาวชนด้วยกีฬา เราต้องมีเด็กใหม่ที่จะสร้างขึ้นมาในระหว่างที่พี่ๆมีความแข็งแกร่งพี่ๆก็จะได้สอนประสบการณ์นั้นกับน้องเหมือนกับที่เขาบอกว่าอยุธยาไม่สิ้นคนดี เราจะเห็นว่าวอลเลย์บอลไทยเนี่ยไม่สิ้นคนเก่งเพราะว่าจะมีน้องๆเนี่ยขึ้นมาแต่มันเสกไม่ได้ค่ะมันต้องมีการทำพี่ก็ขอให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลไทยเนี่ยเดินหน้าต่อ
สนับสนุนโดย